ครับ อ่าพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่ง set up ครับ
ไม่นะคะ
ทีมต่อไปนะครับทีมที่เก้านะครับวิทยาลัยเทคนิคบูรพาปราจีนนะครับ standby ด้านข้างเวทีได้เลยนะครับทีมที่เก้านะครับ
ดีดีเวลาดี เวลาดี พอแล้ว ได้แล้ว
ครับผู้เข้าแข่งขันหมายเลขแปดนะครับ ใช้เวลาในการ set up bar ไปทั้งสิ้น หนึ่ง นาที ยี่สิบห้า วินาทีครับ